อันนี้เพิ่มความเสียหายโจมตีธรรมดา แล้วก็ พวกนี้ถอดให้หมด หรือเราจะเล่นโนเอลใส่ชาร์จโจมตี <laughs> หรือเราจะเล่นโนเอลใส่ชาร์จโจมตี อย่าพึ่งก่อนดีกว่าอย่าพึ่งก่อนดีกว่า เราเอานี่เวลามีโล่พลังโจมตีเพิ่ม หลังกดใช้ไม้ตายโจมตีปกติแรงขึ้นโอเคไอ้น้ำนี้ไม่ต้องอ๋อเรามีหินน้ำถ้าเรามีหินน้ำอันนี้แปลว่าเราสามารถตีหินน้ำเพื่อ ล้างโล่ของตัว ปาตุยธาตุไฟได้ แสดงว่าผมอาจจะไม่ต้องใช้ซิงชิวก็ได้แล้วใช้ซูโคสมารวบแทน ก็ทำได้นะแต่ว่าเดี๋ยวลองเล่นแบบ ไม่ต้องใช้ซูโคสก่อนแล้วกันเอาโนเอลไปฟาดฟาดเดี๋ยวมันก็ตายแหละในความคิดของผม อันนี้ช่วยฟื้นพลังงาน โจมตีปกติแรงขึ้น โล่หนาขึ้น ฟื้นฟูเพิ่มก็คือฮิวแรงขึ้น มันไม่มีช้อยอื่นดีๆแล้วก็ใช้ไปก่อนเนาะ 7,750 คะแนนลุย เริ่มมาก็ บึ้มก่อนเลย เคนโดบันโช อ้าวว้าว หน้านี้
戦場のお掃除の時間です。
ไปฆ่าพวกนี้ก่อน ถ้าโล่ไม่แตกก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร มั้งนะ อุ๊ยโล่จงหลีแตกแล้วหนึ่ง โล่โนเอลไม่หนามากแต่โล่จงหลีแทนก่อนโอเค บึ้มไม่ตายหมดแล้วอะ ฟื้นพลังงาน แล้วก็โรซาเลีย พับ
岩の重さは安心。
พลังงานฟื้นไม่ทันอะ พอไม่มีฟิตมาฟื้นพลังงานค่อนข้างช้าปกติผมจะใช้ซิงชิวคู่กับฟิตมันจะฟื้นพลังงานเร็ว อ่ะ บึ้ม เฮ้ยมันมีตัวฮิวฆ่าตัวฮิวก่อน โอเค ตีมันตีมันตีมัน นี่แน่ไม่ตายหมดพอดี โอเคเปียะเปียะเปียะ ดูแววแล้วรอบนี้น่าจะไม่ทันเท ตูมันอยู่ห่างกันเกินอ่ะ ที่มันไม่ทันเพราะว่าประตูอยู่ห่างกันเกินเฮ้ยเดี๋ยวเจ็บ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 ลืมดูเลือด โอเค ตอนนี้ก็พวกนี้
騎士の風格に気を
ตบ2ตัวนี้ก่อน น้ำแข็งโรซาเลียยังนี้อยู่เดี๋ยว พับ ไม่แตกเอ้าเวรกรรมใส่โล่พอดีตัวนั้นโล่แตกละ ล่วงหนึ่ง เอ้ยได้ทันเฮ้ไปประมาณน่าจะทันอยู่ไหมน่าจะทันนะ โอเค
これで間に合メイドも礼儀に気をつけます。綺麗。
ต้องดีใส่โล่หน่อยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอเค10 กว่าวิทันไหมเนี่ย ทุบมันรัวๆลูกชิ้น บึ้ม ปิงชิว นี่แน่ โอเคโอ้ยทันอยู่ 750
風だ。
อันเซก้าโอเคสวย
関係瑠璃のように落ちなさい。これが運命です。
แล้วก็ลูกชิ้นกุ้ง ปิ้วโอเค เวนชาร์จไม่เต็ม ปุ้มปั้มเรียบร้อยไปหนึ่ง แล้วก็โมนาต่อ
足元に気をつけて。
เล็งมุมสวยๆตรงนี้เราก็รวบ ได้ไหมได้แหละได้โอเคสวยมาก ยิงไป ปิ้วปิ้ว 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 แล้วก็เว็บสุดท้าย ผมอยากจะทำมากเลยก็คือรวบ พวกนี้เข้าด้วยกันโอเค เอ้าโดนลดพลังงานไม่เป็นไร
部外者禁止。
ยิงไปก่อน ยิงตัวข้างหลังไปก่อน อย่าให้มันได้ใส่โล่ ยิงมันอย่าให้มันได้ใส่โล่ ใส่แล้วแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา นี่มา ได้ไหมเอ่ย ถ้าตัวไฟฟ้าเหรอได้ไหนๆมันก็โดนแช่อยู่ แต่ได้เล่นง่ายขึ้นเอ้ยเดี๋ยวใส่โล่ใส่โล่ใส่โล่
部外者禁止。
ตายดิตายเถอะ โอเค ล่วงแล้วหนึ่ง อยู่โคตรไกลเลยอะตีถึงไหมเนี่ย แล้วมันอยู่กันสักไกลปัญหาคือมันอยู่โคตรไกลเลยยิงพื้น นี่แน่ ปิ้ว ปิ้ว ความแม่นคืออะไรไม่มีอุ้ยอุ้ยอุ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดเสาจงหลีถึงกับแตก เล่นอย่างกับ sniper อะ <laughs> อย่างกับเกม sniper เกม FPS อะไรอย่างนั้น ถึงไหมอะ วางน้ำไป เอ้ยเราก็มุดกลับมามุดกลับมาโอเคได้แล้วแหละผ่านละ แช่แข็ง เรียบร้อย โกงว่ะแล้วถ้าไม่มี Ganyu จะเล่นยังไงขนาดมี Ganyu Venti ยังเหนื่อยเอาจริงๆนี่ขนาดมี Ganyu Venti นะ ถ้าไม่มีจะเล่นยังไงวะ <laughs> เครียดเลยเจอแบบนี้
この景色を堪能しようとしたが、旧友はもういない。いつかまた。